ได้เดี๋ยวสักครู่กำลังมา
หวัดดีหวัดดี
เดี๋ยวสักครู่ค้างไว้ก่อนคนแรกอ่ะ
คุณเขียนเข้าไปใกล้หน่อยนี่แหม
เดินหน้าหน่อย
เดินหน้า
เอาเลย
ผมในนามคณะศิษย์วัดดาวดึงส์ครับ ขอแสดงมุทิตาสักการะในวาระที่พระเดชพระคุณพระพรหมดิลก ได้รับตำแหน่งเป็นผู้ว่ากทมครับขอกราบคารวะ ใจมากครับ
ขอบคุณทุกคนนะโยมนะให้มีความสุขทุกคนทุกคน ไม่รู้จะให้อะไรให้ความสุข
รัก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 
วัดดาวดึงส์แล้วกันครับ
เลขดังเลย
นี่เบอร์